สวัสดีครับพบกับช่องผู้กองช้าง Jo1 Official ครับ
ไม่เคยเล่นไม่เคยปามาทดสอบก่อนนะครับ
พามาดูหน้างานครับ
เอาลูกดอกมาลองปาก่อนก็ได้นะครับ
ที่ วัด
เล็งดีๆนะครับเล็งดีๆ
หนองไผ่ตำบลโพกลางอำเภอเมืองโคราชครับ
หลับตาข้างเดียวหลับตาสองข้างหรือจะหันหลังปาก็ได้นะครับ
พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ครับมาดูบรรยากาศครับ หน้างานครับสนุกสนานกัน
ดอกสุดท้ายยังไม่เข้ายังไม่เข้านะครับ
ของกินเพียบ
ต้องเข้าดาวนะครับเข้าอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย
นะครับ
ได้หมดเลย
FC ก็เริ่มมาเยอะแล้วครับช่วงนี้
วัยรุ่นมาอีกแล้ววัยรุ่นรูปหล่อมาอีกแล้ว
เยอะแล้วครับ FC เยอะแล้ว FC เยอะแล้ว
ที่เอาตัวใหญ่ลูกม่วงกันนะมา
เริ่มเข้าแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยแล้วโอ้ยยังแม่นเลยวัยรุ่นบ้านนี่
โอ้โหครับดูครับ FC
เอาแล้วดอกแรกเข้าไปหนึ่งแล้วดอกที่สองที่เอาไหมเอาอีกไหม
แน่นขนาดแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉียดนิดเดียว ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายเอาว่าไงว่าไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยแล้วโอ้โหได้ตั้ง3ตัวดุนว่ะ แสดงว่ามีจริงหลายคนด้วยนี่วัยรุ่นรูปหล่อคนนี้ฝีมือยังแม่นเลยดิ
เริ่มเยอะแล้วครับ
เลือกเลยเลือกเลย ปาดาวทางนี้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดทุกปีนะครับลุงณเดชน์มาปีละครั้งนะครับดอกละ20 บาท3 ดอก 50 7 ดอก100เดียวนะครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับไม่เคยเล่นไม่เคยปามาเอาลูกดอกมาทดสอบปาก่อนก็ได้นะครับหัวเหล็กทุกดอกนะครับไม่มีเด้งแน่นอนนะครับไม่มีเส้นไม่มีฟาวนะครับปายังไงก็ได้นะครับปาเฉียงปาตรงได้หมด เข้ามาใกล้ๆยืนแขนมาใกล้ๆเลย หรือจะสแกนหน้าร้านก็ได้นะครับ20 บาทก็เล่นได้สแกนได้หมดเลยนะครับ
ครับ FC เริ่มทยอยมาเยอะๆแล้วครับ
ดอกแรก
ทยอยมาเรื่อยๆครับยังไม่ถึงเวลาครับ
ใกล้เคียง ใกล้เคียง ยืนแขนมา
เปิดทำการแสดง
ยืนแขนมาใกล้ๆยืนมาใกล้ๆ
21 นาฬิกาหรือ3 ทุ่มครับ ร้านค้าร้านขายก็เยอะแยะครับ
ยังไม่เข้านะครับมีรูอยู่มีรูอยู่นะครับ ยังไม่เข้านะครับ เอาฟังดีว่ายังไงว่ายังไงหมานไหมหมานไหม
น่าจะเยอะครับน่าจะ อายะครับน่าจะสังกะสีแตก
เข้ารูปดำนะครับสีขาวไม่ได้นะครับ
ครับคนทยอยมาเรื่อยๆครับ
เดียวดาวอย่างเดียว
บัตร100 บาทครับสำหรับผู้ใหญ่เด็ก50 บาทครับ บัตรถูกมากครับ หมอลำคณะใหญ่ขนาดนี้บัตร100 บาทกับเด็ก50 บาทถือว่าถูกมากๆครับ เชิญครับ FC ทุกท่านครับ เราจะทำการแสดงเวลา 21 นาฬิกานะครับอุ๋งอิ๋งมาถึงหลังเวทีแล้วนะครับ ผมไปมาแล้วกี้นี่ครับ หลังเวทีอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วครับ รอแต่อุ๋งอิ๋งขึ้น check sound ครับ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเข้ามาถึงหลังเวทีแล้วนะครับ ตอนนี้ บัตร100 บาทครับ ถูกมากๆครับ ก็เริ่มทยอยมาครับ มาซื้อตั๋วครับ ผู้ใหญ่100 บาท เด็ก50 บาทถูกมากครับสำหรับวงหมอลำใหญ่ระดับประเทศครับ ถือว่าราคาถูกมากครับ บัตร100 บาท เด็ก50 บาทครับ ที่วัดหนองไผ่ตำบลโพกลางอำเภอเมืองโคราชครับงานกฐินนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไหนดูเจ๊คนเก่งสวัสดีครับ พื้นที่ทำการแสดงสวยมากครับ เพราะว่าเป็นลานคอนกรีตทั้งหมดครับ ไม่มีดินนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามช่องผู้กองช้าง Jo1 Official ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูง พบกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ